จรวด
อันนี้
ร้านนี้นี่ต้องเรียกว่าสารพัดแมลง
อืม
ค่ะพันบ่
บ่เอาใส่กันรถ10,000เด้อ
หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรู้ไปทั้งหมดหรอกว่าอดีตการหรือสมัยก่อนเขาใช้ทำอะไร หรือมีประโยชน์อะไร
อ่าฮะ
แต่มาวันนี้เนี่ยกลายเป็นมรดกโลก
อ๋อใช่
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจในระดับโลกเนี่ย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรู้ไปทั้งหมดก็ได้ ให้นักวิชาการเขาทำกันต่อไป
ดีกว่า
ใช่
มื้อนี้เป็นเช้าที่3ของการเดินทาง เราก็มาอยู่ที่แขวงเชียงขวาง สิพาท่านผู้ชมไปชมภาพบรรยากาศงามๆในตอนเช้าของตลาดน้ำงัม <laughs> เพราะว่าดาเล็กยังบ่เคยไปเพิ่นว่าเพราะฉะนั้นให้เพิ่นไปสัมผัสวิถีการดำรงชีวิตของชาวเชียงขวางกัน ในตลาดน้ำงัมนี่ก็สิมีอาหารการกินหลายอย่าง โดยเฉพาะอาหารการกินที่เป็นแบบพื้นบ้าน ต่างๆของชาวเชียงขวางสิเป็นอย่างไปเบิ่งกัน
แซ่บ ซื้อที่ไร
โอเค
ก็ดีเด้อ สลีบ่ซื้อที่ไร
สลีไปกินโอเค
ก็ดีเด้อ สลีบ่
สลีไปกิน ปลาดุกตัวใหญ่มันปลาเคิงเนาะ ปลาดุก
20,000เออตาย3,000ตัวเยอะๆนี่ก็ตาย ตายไหมฮะ
บ่แม่น
นี่ตายอันนั้นบ่ตายจัง ไหนนะบอก
กิโลกิโล
เราเออเรามามันจับ ตัวนี้จรวด
จรวด
โดย นี่แม่จรวดตัวนั้นบ่แม่
เพราะว่า มันจิรอบ่
ตัวนี้จะรอ
อันนี้จักจั่นบ่นี่
บ่แม่นตัวจรวด
ตัวจรวด
โดยเน็ตจัดจัน
กระเทียมแห้งบ่ แล้วแก้วหอยโลเท่าไหร่
หอยนี่30อาจจะรู้ ห้าซื้อสเป็ดแล้ว30
เมื่อกี้ละครใต้ดิน
แต่ว่าได้บ่
แต่บางขณะนั้นถ้าโจ้ก็ได้เติมเอง
อันนี้
หนังเครื่อง เอาว่าอย่างอันนี้เป็นอ้วส้มหนัง อันนี้เป็นอ้วเพีย ตัวนี้อ้วเครื่องธรรมดา ตัวนี้ละอ้วหวาน
ตัวนี้อ้วนอย่างตัวนี้
ตัวนี้อ้วหวาน
หัวหวาน
หวานกับหวานพอดีนี่บ่หวานหลาย
มันเก็บได้จักมื้อ
ได้เป็นทิศก็
ได้เป็นทิศ
เออมันแหละอยู่ได้เป็นทิศ
ขายจั่งใดเจ้าตัวนี้
อันนี้โลนึง80,000แต่ละอย่างโล80คือเดียวเอาปนเดียวก็ได้ ออกแม่นแหละ
เพิ่นสิกินอยู่บ่ล่ะ
<laughs> เอาผสมเลยบอก
อ้อ คันว่า
ครึ่งโลเอาครึ่งโลก็ได้เอา
มานำเพิ่นสิกินบ่น้อ
ถ้าถามเขาเจ้าก่อน
อืม เจ้าเจ้า น่าจะเป็นสัตว์เนาะอันนี้เอาไหมเอา
Feeling พอเป็น feeling
เรียนฮะโลละแสนก็เหลือโล 150,000
พวกนี้เป็นจักจั่น
เจ้าจรวดครับ
ลูก ตัวอ่อนมันนะ
เออตัวจรวด
เขาบอกตัวจรวด
อ๋อเขาเรียกตัวจรวดเพราะมันแหลมอยู่
ใช่ อา
จรวด
เรียกตัวจรวด
ร้านนี้นี่ต้องเรียกว่าสารพัดแมลง
อืม
กินได้แล้วโอ๊กอยู่ทะเลก็
ใช่
ก็ให้อยู่ที่ในยามเสาะกับชั่วโมงก็ได้อยู่
เออเนาะ
อันนี้ขายที่ไหน
มันโกก็ว่าโกขัน
ตัวไหนมันเป็นแล้ว ตัวนี้เป็นแล้วหวะ ราคาเดียวกันหวะ ลองสด คือกัน เอานี่ก็นี่ผลกัน10,000
ผักกาด10,000บ่
บ่เอาใส่กันรถ10,000เด้อ เอาตัวนี้น้ำตัวนี้หลายๆ ตอนน้อยๆตัวนี้หลายๆตัวนี้คือสิแซ่บกว่าตัวนั้น
เอาแต่มากเลยเนาะ
เอ่อ เรียกว่าส้ม
ปรุงบ่
หืม เพราะว่าน้ำบ่เอา อาหารเช้านี้
แล้วต้องมีนี่ด้วย
อืม
ต้องมีแหนมอุ้ยมีปลาโกด้วย
พ่อบ้านจำเป็นจ่ายตลาดกับข้าว เอาะไก่
ไข่ปลาบ่
ไข่ป่า ซื้อเขาไปกินบ่จักเทื่อ สงสัยมื้อนี้ซื้อไปสิบ่พอเดะ อ๋อ ไป อาหารเช้าพอละ
แล้วพวกกูได้ส่งมัดเลย
ครับตอนเช้ากัน ตอนนี้กำลังพาเพิ่น มาส้มทงไหหิน <laughs> เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญที่สุดของแขวงเสียงขวาง ถ้ามาเสียงขวางแล้วบ่มาทงไหหินถือว่ามาบ่ฮอดเสียงขวางแหละ ก็ถือว่าเป็นจุด ที่นักท่องเที่ยวหลายๆคนให้ความสนใจ และก็ทั้ง ทีมงานนาเล็กเพิ่นก็ต้องการเก็บกำข้อมูลต่างๆของทงไหหินนี่เพื่อที่จะไปช่วยในการประชาสัมพันธ์ ออกจากทงไหหินแล้วเราจะเดินทางไปยังน้ำตกตาดขะ และก็ไปเบิ่งเฮือนชนเผ่านำอีก ก็ต้องติดตามชมบรรยากาศต่างๆในการเดินทางเด้อจุดหมายปลายทางนั่นก็คือ เมืองงอยหนองเขียวมื้อนี้ ป้ายที่มาที่ตอน อันน่ะที่ถ่ายทำสถานที่ท่องเที่ยวเชื่อมโยงน่ะเจ้าเพิ่นได้แจ้งมาอยู่บ่ ฮะ
อาจารย์แจ้งไปแผนก
แม่นล่ะ
เอารถขึ้นไปอีกอ่ะ
ไปแจ้งแล้วแล้วจะโทรหาหัวหน้าคืนก็ได้
เจ้าทั้งเบิด8คนเจ้า
เอารถขึ้นไปอีกเลยนะ
ผู้ละ 10,000 กีบเพิ่นว่า ก็เป็นศูนย์แสดง ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ และทางวัฒนธรรมของแขวงเชียงขวางก็จะอยู่ในนี่ มานี่แหละก็จะเห็นว่า มีสถานที่ท่องเที่ยวเมืองใดแน่และจุดใดสำคัญ ทีนี้แผนที่บอกกันอีกว่าถ้าเราจะไปจุดใด ธงไหหินนี่ก็จะมีธงหิน1 2 3เนาะ เดี๋ยวเราวะ เดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง ประวัติความเป็นมาต่างๆของทุ่งไหหินเราก็ได้นำเสนอท่านผู้ชมไปแล้วเนาะ ว่าเกิดจาก2ประเด็นนั่นแหละ สองประเด็นใหญ่ๆหลักๆที่รวมกันประเด็นที่1ก็อาจจะเป็น ไหเหล้าของนายพลเจือง อันที่2ก็อาจจะเป็น ที่เก็บกระดูกต่างๆของ คนสมัยก่อนสมัยโบราณ แต่ว่าจะได้ก็ตามเนาะก็ยังบ่ฟันธงว่าเกิดจากอันใดกันแท้ไปเบิ่งกัน มันก็ยังไม่รู้กันแน่ว่า ตกลงแล้วไอ้ไหหินเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร
ผมว่าน่าจะ
นะครับ
ผมว่านะ
ฮะ
ถ้าด้วยหลักฐานทางโบราณคดีก็คงจะต้องเป็น ที่ใส่กระดูกนี่แหละง่ายที่สุดและตรงตัวที่สุด
นะ อืม
ถ้าเราดูในภูมิภาค เอเชีย
ครับ
เท่าที่เคยเห็นมา ไออุปกรณ์แบบเนี้ยก็ใส่กระดูกแต่
อืม
ข้อดีที่ทุ่งไหหินเนี่ยมันใหญ่
อืม
ซึ่งเขาว่ากันว่าคนลาวสมัยก่อนตัวใหญ่มาก
<laughs>
<laughs>
เออ
คิดว่าเขาทำให้อันใหญ่เพราะว่าตอนที่ยังไม่สลายอ่ะก็ตัวใหญ่พอสมควรคนเราธรรมดาเนี่ย
ครับ อืม
พอใส่ข้าวของลงไปสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เอาไปใช้หลังความตายมันก็เลยเบ้อเร่อเทอ
ครับ มันต้องใหญ่หน่อย
ใช่แล้วก็มีฝาปิดอย่างดีกัน
ครับ
สัตว์หรือกันอะไรเข้ามาในสมัยโบราณนะ
อืม
แต่อีกประวัติหนึ่งเป็นเรื่องเล่าของคนลาว
ครับ อ๋อใช่แล้วก็เป็นเหล้าไหของนายพลเจือง
เขาว่าไงได้ ครับ
นะครับ ฟังดูก็น่าจะใช่นะที่นาเรียกว่า
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน
เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า
ครับ
คนสมัยก่อนตัวใหญ่ไง
ครับ
อันนี้ไหเหล้าอ่ะสามารถยกได้อ่ะ
โอ้โหยกไหขนาดนี้นะ
เออแสดงว่าคนต้องตัวใหญ่
ถ้ายกไหขนาดนี้ได้ผมว่าต้องไหต้องใหญ่กว่านี้อีก
เออ ต้องใช่เพราะฉะนั้นคนก็ลงไปในไหได้
<laughs> ใช่
นะ
ฮะ
เออก็เลยยังไม่ฟันธงว่าตกลงแล้ว
แต่เรื่องเล่าตำนานของทั้งสองฝั่งโขงทั้งไทยลาวเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกันท้าวหุ่งท้าวเจืองซึ่ง
ครับ อืม โอ้แน่นอน ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ารักนะเรื่องราวเหล่านี้
<laughs> ครับ
หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรู้ไปทั้งหมดหรอกว่าอดีตการหรือสมัยก่อนเขาใช้ทำอะไร
อืม อื
หรือมีประโยชน์อะไรแต่มาวันนี้เนี่ยกลายเป็นมรดกโลก
อ่าฮะ อ๋อใช่
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจในระดับโลกเนี่ย
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรู้ไปทั้งหมดก็ได้ให้นักวิชาการเขาทำกันต่อไป
ดีกว่า
ใช่เรามาเยี่ยมยามเยี่ยมชม
อ่า
ให้เห็นให้รู้สึกว่า
ครับ
เฮ้ยของเหล่านี้เรา
อืม
เขาเก่งอ่ะคนโบราณทำออกมาเนี่ย
ครับ
แค่เอาหินก้อนใหญ่ๆไอ้แล้วมาแกะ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 เซาะแล้วเอาของออกมันไม่ได้ปั้นขึ้นมานะ
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า โหถ้าเป็นทุกวันนี้ทำไง
โอ้โห
เครื่องไม้เครื่องมือต้องทันสมัย
เพียบ อันนี้มีอาจจะมีเหล็กมีสิ่วสักอันสองอันแค่นั้นเอง
เออ
อันนี้ผมว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ของสิ่งเหล่านี้
ครับ
ดังนั้นเราก็ไม่ต้องรู้เยอะ
นะ
รู้ว่าเนี่ยเจ๋งคนที่อยู่บนแผ่นดินเดิมตรงเนี้ยเขาทำเรื่องแบบนี้ไว้
<laughs> อ่า
เรามีหน้าที่ชื่นชม
ใช่
ไม่ใช่มีหน้าที่จะต้องโอ้ไปว่าเขาทำ
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ต้องเขาเจ๋งอยู่แล้วผมว่า
อ่าแต่เสียดายเสียดายนะ
ในความคิดผมนะ ครับ
เวลาไม่เยอะถ้าเวลาเยอะเนี่ยไปมันจะมีทุ่งไหหนึ่ง
ครับ
อันนี้เรามาขึ้นหนึ่ง
ครับ
แล้วมีสองมีสาม
ครับ
โอ้โห
หนึ่งมันใหญ่สุดก็ส่วนใหญ่ก็มานี่กัน
เออเนาะ
ที่เหลือก็เล็กๆน้อยๆ
เดี๋ยวคนจะไม่รู้ อ่า
ไปกันดีกว่า
เดี๋ยวคนจะไม่รู้ เนี่ยเลยเหรอ มันก็ยังไม่รู้กันแน่ว่า ตกลงแล้วไอ้ไหหินเนี่ย มันเกิดขึ้นจากอะไร
ผมว่าน่าจะ
นะครับ
ผมว่านะ
ฮะ
ถ้าด้วยหลักฐานทางโบราณคดีก็คงจะต้องเป็น ที่ใส่กระดูกนี่แหละง่ายที่สุดและตรงตัวที่สุด
นะ อืม
ถ้าเราดูในภูมิภาค เอเชีย
ครับ
เท่าที่เคยเห็นมา ไออุปกรณ์แบบเนี้ยก็ใส่กระดูกแต่
อืม
ข้อดีที่ทุ่งไหหินเนี่ยมันใหญ่
อืม
ซึ่งเขาว่ากันว่าคนลาวสมัยก่อนตัวใหญ่มาก
<laughs>
<laughs>
เออ
คิดว่าเขาทำให้อันใหญ่เพราะว่าตอนที่ยังไม่สลายอ่ะก็ตัวใหญ่พอสมควรคนเราธรรมดาเนี่ย
ครับ อืม
พอใส่ข้าวของลงไปสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เอาไปใช้หลังความตายมันก็เลยเบลเลอร์เทอร์
ครับ มันต้องใหญ่หน่อย
ใช่แล้วก็มีฝาปิดอย่างดีกัน
ครับ
สัตว์หรือกันอะไรเข้ามาในสมัยโบราณนะ
อืม
แต่อีกประวัติหนึ่งเป็นเรื่องเล่าของคนลาว
ครับ ก็ใช่แล้วก็เป็นเหล้าไหของนายพลเจือง
เขาว่าไงได้ ครับ
นะครับ ฟังดูก็น่าจะใช่นะที่นาเรียกว่าเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า
ก็เป็นไปได้เหมือนกัน ครับ
คนสมัยก่อนตัวใหญ่ไง
ครับ
อันนี้ไหเหล้าอ่ะสามารถยกได้อ่ะ
โอ้โหยกไหขนาดนี้นะ
เออแสดงว่าคนต้องตัวใหญ่
ถ้ายกไหขนาดนี้ได้ผมว่าต้องไหต้องใหญ่กว่านี้อีก
เออ ต้องใช่เพราะฉะนั้นคนก็ลงไปในไหได้
<laughs> ใช่
นะ
ฮะ
เออก็เลยยังไม่ฟันธงว่าตกลงแล้ว
แต่เรื่องเล่าตำนานของทั้งสองฝั่งโขงทั้งไทยลาวเนี่ยมันก็เชื่อมโยงกันเท้าหุ่งเท้าเจืองซึ่ง
ครับ อืม โอ้แน่นอน ครับ
ผมว่ามันเป็นเรื่องราวที่น่ารักนะเรื่องราวเหล่านี้
<laughs> ครับ
หลายๆอย่างมันก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องรู้ไปทั้งหมดหรอกว่าอดีตการหรือสมัยก่อนเขาใช้ทำอะไร
อืม
หรือมีประโยชน์อะไรแต่มาวันนี้เนี่ยกลายเป็นมรดกโลก
อ่าฮะ อ๋อใช่
กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมเชิงประวัติศาสตร์ที่มีความน่าสนใจในระดับโลกเนี่ย
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยเราไม่ต้องรู้ไปทั้งหมดก็ได้ให้นักวิชาการเขาทำกันต่อไป
ดีกว่า
ใช่เรามาเยี่ยมยามเยี่ยมชม
อ่า
ให้เห็นให้รู้สึกว่าเฮ้ยของเหล่านี้เรา
ครับ อืม
เขาเก่งอ่ะคนโบราณทำออกมาเนี่ย
ครับ
แค่เอาหินก้อนใหญ่ๆไอ้แล้วมาแกะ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 เซาะแล้วเอาของออกมันไม่ได้ปั้นขึ้นมานะ
อืม อ่าอ่าอ่า อ่า โหถ้าเป็นทุกวันนี้ทำไง
โอ้โห
เครื่องไม้เครื่องมือต้องทันสมัย
เพียบ อันนี้มีอาจจะมีเหล็กมีสิ่วสักอันสองอันแค่นั้นเอง
เออ
อันนี้ผมว่ามันเป็นความมหัศจรรย์ของสิ่งเหล่านี้
ครับ
ดังนั้นเราก็ไม่ต้องรู้เยอะ
นะ
รู้ว่าเนี่ยเจ๋งคนที่อยู่บนแผ่นดินเดิมตรงเนี้ยเขาทำเรื่องแบบนี้ไว้
<laughs> อ่า
เรามีหน้าที่ชื่นชม
ใช่
ไม่ใช่มีหน้าที่จะต้องโอ้ไปว่าเขาทำ
ครับ อืมอืมอืม
ไม่ต้องเขาเจ๋งอยู่แล้วผมว่า
อ่าแต่เสียดายเสียดายนะ
ในความคิดผมนะ ครับ
เวลาไม่เยอะถ้าเวลาเยอะเนี่ยไปมันจะมีทุ่งไหหนึ่ง
ครับ
แล้วมาขึ้นหนึ่ง
ครับ
แล้วมีสองมีสาม
ครับ
โอ้โห
หนึ่งมันใหญ่สุดก็ส่วนใหญ่ก็มานี่กัน
เออเนาะ
ที่เหลือก็เล็กๆน้อยๆอ่า
เดี๋ยวคนจะไม่รู้ อ่า
เอาอย่างนี้ว่า
อีกมุมหนึ่งนะเล็กนะ
ครับ
ในจุดนี้ก็ถือว่ามีความสำคัญ
ฮะ
นั่นก็คือ ทุ่งไหหินสนามรบ
อ๋อสนามรบ
ใช่
ซึ่งอยู่ในทุ่งไหหิน
ครับเนี่ยจะมองเห็นว่ามีเห็นไหมหลุมระเบิด
ครับ หลุมต่างๆครับ
ใช่มีหลุมระเบิด กว่าที่กองทัพปฏิวัติประชาชนลาวจะยึดทุ่งไหหินได้เนี่ย
ครับ ครับ
ไม่ใช่เรื่องง่าย
ฮะ
นะครับบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่าย สูญเสียกำลังทั้งสองฝ่ายมหาศาล
ครับ
นะครับในจุดนี้นะครับ
เรียกว่าเป็นสมรภูมิที่ใหญ่ที่สุดของภูมิภาคเหนือ
ใช่ครับ
ของภาคเหนือของทางลาว
ก็ว่าได้รองจากผาทีเลยอ่ะ
ครับถ้า ทางฝั่งรัฐบาลยึดที่นี่ได้เราก็มีโอกาสรวมชาติได้เร็วขึ้น
ได้เร็วขึ้น
แต่ทางนี้ก็ยันไว้
นะครับ ยันไว้
เพราะว่ามีเงินทุนมหาศาลจากอเมริกามา
<laughs> อ่า
มีทหารไทยเข้ามา
ครับครับ
ดังนั้นเนี่ยกว่าจะยึดที่นี่ได้
ครับ
ต้องทุ่มเทกันมหาศาล
ใช่
สูญเสียกันไปไม่รู้เท่าไหร่
เนินต่างๆเนี่ยมีรหัสหมดเลยนะครับ
ครับ อ่า
ว่ารหัสอะไรเนินอะไรมีหมดเลย
ครับ ฮะ
และจะมีร่องเลดอยู่ข้างบน
ครับ
นะครับ
ฮะ
ทีนี้สิ่งที่ ทหารฝ่ายของอเมริกา CIA เนี่ยกลัวมากที่สุดก็คือหน่วย
ครับ ครับ ครับ
Sapper
ครับ
นะครับซึ่งเป็นหน่วยรบกล้าตาย
ครับ
พวกนี้คือจะดาหน้าเข้าไปเลย
ฮะ
คนข้างหน้าล้มคนข้างหลังก็เดินต่อ
ลุยเข้าไป
ลุยต่ออย่างนี้ครับสุดท้ายทำไงรู้ไหมฮะ
ฮะ
ทหารไทยต้องสั่งยิงแตกกลางอากาศ
ฮะ เพื่อที่จะฆ่าทั้งตัวเองฆ่าทั้ง
โอ้ ใช่ ใช่
ศัตรู
ใช่
รหัสอินทนิน
ใช่ในจุดนี้ถือว่ามีความสำคัญ
ครับผมว่า
นะครับ
ต้องให้เกียรตินักรบทั้งสองฝ่ายนะ
แน่นอนครับ <chuckles>
โอ้โหเขาสู้กันแบบ
อืม
ตายในบังเกอร์แทงกันน่ะ
นะ ครับ ครับ
คือผมรู้สึกว่าวันที่เขารบกันเขาก็รบกันแต่วันนี้มันไม่มีแล้วก็
ครับ ครับ ครับ
เป็นเรื่องราวที่เราคุยกันว่าเฮ้ยมันเป็นอดีต
อืมมันเป็นอดีต
เราต้องเอามาย้ำเตือนพวกเรากันเองเสมอว่ามันไม่ควรจะให้เกิดอีก
ครับ ครับ แน่นอน
วันนี้เราก็ได้มาดูร่องรอย
โอ้โฮ
สงคราม
ใช่ครับ
ที่ถือว่ายิ่งใหญ่มากในอินโดจีนเรา
ครับ
รองมาจากสงครามเวียดนาม
อือฮึ
แม้ว่าจะเกิดขึ้นในช่วงพร้อมๆกันแต่ตอนนั้นเนี่ย
ครับ
เวียดนามชนะเรียบร้อยแล้ว
ครับ
ก็เอาแก๊ง ไม่ใช่เรียกว่าแก๊งเอากองกำลัง
<chuckles> ครับ
ที่ชนะอเมริกากำลังฮึกเหิมเลย
ครับ ใช่ครับ
เข้ามาตีที่นี่
ครับครับ
แล้วก็ชนะ
ครับตอนแรกก็บุกผาทีก่อน
ครับ
ผาทีนี่มันจะเป็นเนินเขาสูง
ครับ
อันนั้นขึ้นยากมาก
ครับ
ครับแค่จะขึ้นแบบตัวเปล่าๆก็ลำบากแล้ว
ฮะ
นะครับ
กว่าจะชนะกว่าจะอะไรกัน่ได้
ใช จากผาทีมาครับ อันนี้ก็ยังไม่ได้เบียดก่อน
ครับ
ไปผู้คูณก่อน
ครับ
นะครับผู้คูณกับทุ่งไหหิน
ฮะ
พอทุ่งไหหินแตกปุ๊บนี่ก็คือเท่ากับว่าฝ่ายกองทัพปฏิวัติประชาชนลาวเราเนี่ยก็คือปลดแอกได้เลย
ครับ เพราะว่าทางล่องแจ้งมีนิดเดียวเพราะว่าถ้า
<chuckles> อา
พอยึด
<chuckles>
ชุดใหญ่ได้หมดแล้วล่องแจ้งก็เบาๆแล้วล่ะ
ครับ ครับก็ตีกำลังเข้าเวียงจันทน์ได้แล้ว
ครับเอาละวันนี้เรามาดูไหหินมาศึกษาเรื่องราว
<chuckles> อา ไหหิน ครับ
ประวัติศาสตร์กันดีกว่า
ครับผม
สบายๆ
<chuckles>
ฟังเรื่องสงครามเยอะแล้วเหนื่อย
เหนื่อย <chuckles> แต่ถ้าไม่นำเสนอก็ไม่ได้
เหนื่อย ไม่ได้มันเป็นรอยประวัติศาสตร์ของเรา
ใช่ อา เพราะว่าเราท่องเที่ยวแบบทั้งธรรมชาติวัฒนธรรมแล้วก็ประวัติศาสตร์ด้วย
เราต้องรู้จัก
ต้องหลายมุมครับหลายมุมคนติดตามเขาจะไม่เบื่อใช่ เดี๋ยวจะหาว่าเอ๊ะทำไมไม่นำเสนอเห็นหลุมระเบิดเบ้อเร่ออยู่อะไรเงี้ย
ดู มาดูแต่หินอย่างเดียวมาดูแต่ไหอย่างเดียว
เออ
เรามาทุกมิติ
ใช่ นั่นแต่หลุมไม่ใหญ่ครับ
ทั้งนั้นแหละครับ หลุมต่างๆคนโบราณไม่ได้ขุดนะครับเนี่ย
ไม่พูดไม่ขุด
ทำไม
<chuckles>
ไม่ขุดบ่อเลี้ยงปลานิล
เลี้ยงปลาดุก
เลี้ยงปลาดุกเลี้ยงปลาดุก
ปลานิลยังไม่มาตอนนั้น
เออ
มาเท่าใดทุ่งไหหินก็ยังมีเสน่ห์คือเก่า ถือว่าเป็นจุดดึงดูดนักท่องเที่ยวนี่เข้ามาเที่ยวชมและการย่างการ ขึ้นมาก็บ่ยุ่งยากเนาะเด็กน้อยผู้ใหญ่และก็ผู้สูงอายุก็สามารถที่จะมาได้ จุดหมายปลายทางที่เราจะเดินทางต่อไปนั่นก็คือเฮือนชนเผ่าและก็น้ำตกตาดขะก็ต้องติดตามชมเด้อ สนับสนุนการเดินทางโดย